สนับสนุนโดย Gigabyte Thermaltake TTE Sport และ Deva Natural
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV นะฮะแล้วก็ชาว gaming นะครับทุกท่านหรือว่าคนที่ใช้งาน เขาเรียกว่าใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับนี่ครับผมมีสินค้าที่จะช่วยลดในเรื่องของแสงสีฟ้ากับการใช้งานหน้าจอของเพื่อนๆมาให้รับชมกันครับตัวนี้ครับเป็นแบรนด์จากทาง Archgon นะครับเป็นตัวแว่นตา Anti Blue Light Glass นั่นเอง โดยที่เขาส่งมาให้เรานะต้องบอกว่าเรา ไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นอะไรเหมือนกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกชื่อรุ่นเอาไว้ก็จะเป็นชื่อของยี่ห้อเขาเลยนะครับ Archgon ซึ่ง มาให้เราเนี่ยทั้งหมด3แบบ2แบบ3สีนะเดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดู กันสัก2ตัวแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นทรงแบบว่าใหญ่ๆหนาๆหน่อย ทีนี้เดี๋ยวเราจะเท้าความให้ดูว่าทำไมเราถึงต้องใช้แว่นแบบนี้นะอันนี้เป็นแว่น1ตัว อุปกรณ์ bundle ที่เขาให้มาครับก็จะมีถุง นะครับเป็นถุงผ้าอย่างนี้ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนส์นะครับ นี่ แล้วก็เป็นใบเหมือนแบบบอกว่าสินค้าเขามีขายอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นั่นเองนะ แยกไว้ก่อน ส่วนตัวนี้2ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกันนะ นี่ให้ดู ไม่แกะนะเอาให้ดูอย่างนี้นี่ เป็นแว่นทรงอย่างนี้ ส่วนตัวขาเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงจะบิดทำไม <laughs> ไม่เห็นอันนี้จะเป็นสีแดง แว่นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราใส่กลับเข้าไปก่อน ทีนี้ครับไอ้เจ้าแว่นพวกนี้เนี่ยเขาทำออกมาเพื่อการลดแสงสีฟ้า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาแบบว่า ติดฟิล์มกันรอยมือถือลดแสงสีฟ้าของแบรนด์ ตึ๊ดๆสักแบรนด์หนึ่ง ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างเป็นแสงที่น่ากลัวนะครับเพราะว่ามันจะทำลายเขาเรียกว่ากระจกตาเรานะครับทำลายสายตาเราทำให้เสื่อมสภาพเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าใครที่โดนแสงแดดบ่อยๆสังเกตเวลาเพื่อนๆไปเดินข้างนอกยิ่งช่วงเมษายนยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยแดดแรงๆไปเดินตามันจะล้าเวลาโดนแดดนานๆตาจะล้าแล้วก็ฝ้าๆอารมณ์เดียวกันครับคล้ายๆกับแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการช่วยระดับหนึ่งแล้วนะเพราะหน้าจอบางเจ้าเนี่ยก็มีการลดในเรื่องของแสงสีฟ้าไปนะครับซึ่งอันนี้เขาก็ทำมาเป็น option เสริมนะ ในการลดแสงสีฟ้าซึ่งอยากใส่ให้ดูนะแต่ผมเป็นคนหัวใหญ่ พอใส่มันต้องง้างขาเยอะมากไม่กล้าเดี๋ยวมันหัก อ่ะทีนี้เรามาดูตัวแว่นเราหยิบมาให้ดูตัวเดียวนะครับลักษณะเขาเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกหมดเลยก็เหมือนแว่นปกติทั่วไปเนาะ คือเขามีจุดเด่นที่เลนส์นะฮะ โดยด้านหลังครับเขาก็จะมีบอกไว้ด้วยนะนี่ในเรื่องของอุณหภูมิของแสงนะครับ สีแดงเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย มีในเรื่องของการดูทีวีนะครับ หน้าจอคอมมือถือรวมถึงไฟที่เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับเขาจะบอกไว้ ทีนี้เนี่ย มันตัดแสงสีฟ้ายังไงนะครับ ทางผู้นำเข้าเนี่ยเขาก็เอานี่มาให้เราดูครับ อันนี้เปรียบเสมือนตาคนเลยก็ได้ เป็นกระจกที่เขาไว้ทดสอบกัน เปรียบเสมือนตาคนนะ และนี่คือแสงสีฟ้า เป็นเลเซอร์นะครับเนี่ยเดี๋ยวชี้ลงโต๊ะให้ดูนี่ เห็นปะ นี่คือแสงสีฟ้านะครับ สมมุติตาเราอยู่อย่างนี้ เราโดนแสงสีฟ้าทุกวันทุกวัน สมมตินี่คือหน้าจอคอมนะ หรือว่าแสงสีฟ้าอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็แบบโอ้ยโดนทุกวันทุกวัน เห็นไหมครับว่ามันดำ ไม่ได้หลอกเลยเดี๋ยวยิงมุมให้ดู ไม่สามารถยิงทะลุกล้องได้ <laughs> เดี๋ยวเซ็นเซอร์จะพังเอา นี่ฮะ ให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้โต๊ะเป็นสีขาว ระบายสีให้ดูเลย นี่ครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวทดสอบนะ ทดสอบให้ดูว่า มันเป็นยังไงนะ มันจะเกิดความหมองอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้ครับตัวแว่นเขาเนี่ย มีการกรองแสงสีฟ้า เขาบอกว่ากรองได้ประมาณ 80% เลยทีเดียว ไม่ถึง 100% นะครับ แต่เกิน 80 แน่นอนนะ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้นะ เป็นรอยคราบดำๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะส่องผ่านแว่นดู นี่ เห็นไหม มันแค่หมองๆธรรมดา แต่ว่าไม่เข้มมาก ผมอยู่ที่กับที่ค้างไว้ อันเนี้ยมันถึงดำ นี่ครับทำผ่านแว่นนะ ซึ่งมันต่างกับโดนแบบโดยตรงเลยนะ ผ่านแว่นปุ๊บมันจะหมองน้อยกว่า เดี๋ยวผมลองเอาแว่นออกแต่ว่าจี้ที่เดิมนะ ดูความหมองของมัน นี่ ต่างกันมาก นะครับ อันนี้ เอาเดี๋ยวออกให้ดูที่เดิม นี่เห็นไหม นี่แหละครับก็คือในเรื่องของ สมมตินี่ถ้าเป็นตาเราก็คงแบบ ล้ามากๆเลย แสงสีฟ้า ยิงทะลุผ่านแว่น ถือว่าลดแสงได้มากพอสมควรนะครับ และจากการที่ได้ลองแค่ลองผ่านๆนะ แบบไม่ได้ง้างอะไรมาก ลองดูลองอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมใส่แล้วสบายตามากขึ้น แต่ว่าผมจะอึดอัดตรงที่มันเล็กไปสำหรับ โครงหน้าของผมนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงมาก ไม่ได้ถึงแบบแว่นสายตาแบบหูหลัก 4,000 5,000 อะไรอย่างงี้ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หลักพันนะครับ พันต้นๆ เท่านั้นเอง โอเคฮะ การทดลองก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของการลดแสงสีฟ้า ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะ หน้าจอใครที่แบบมีในเรื่องของฟีเจอร์นี้แล้วเนี่ย มีแว่นเข้าไปเสริมก็ดีครับ เวลาเราใช้งานนานๆหน้าสายตาเราจะไม่ล้านะฮะ โอเคสำหรับเจ้าบทความตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ที่ www.complete-tv.com นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วย facebook.com/completeproduction นะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ